สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาสรุปหวยดังหวยเด็ดเนาะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าเนาะครับท่านผู้ชมวันที่สิบห้า พฤศจิกายนหกสี่เนาะครับเนาะสิมาสรุปหวยดังหวยเด็ดเนาะครับเนาะ เตรียมสมุด ปากกาไว้นะครับเด้อ ไปจด เบิ่งใส่กันหลายๆสำนักเนาะครับท่านผู้ชม สำนัก ไหนมันเข้ากันก็จัง พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่านได้นะครับเด้อ มาเริ่มเลยเนาะครับท่านผู้ชม อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะอาจารย์ต้นเศรษฐี อันนี้เลขบนเนาะครับเนาะบนให้วิ่งแปด บนให้วิ่งแปดเนาะครับเนาะ สามตัวครับ จะมี ห้า แปดสองเนาะครับเนาะ ห้าแปดสองเจ็ดแปดสอง เนาะครับเนาะ เจ็ดแปดสองห้าแปดสาม แล้วก็ แปดสอง แปดสามนะครับเนาะ นี่แหละ ปูให้เน้นแปดสองเนาะครับท่านผู้ชม ตัวบายสีระบายสีเนาะครับเนาะ สามตัวก็ให้เน้นห้าแปดสองเนาะครับเนาะนี่ละบน อันนี้เลขบนเนาะครับเนาะ เลขบน จดไว้นะครับเด้อ วันนี้เลขล่างเนาะครับเนาะ เลขล่างอาจารย์ต้นเศรษฐีกับ ล่างให้วิ่ง ให้วิ่งหาล่องเก้าเนาะครับเนาะวิ่งหาล่องเก้าให้เด่นคือหา ก็หาเจ็ด หกสองหก สองเจ็ด หกหาเนาะครับเนาะ ให้เน้นที่ หาเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเลขอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะอาจารย์ต้นเศรษฐี บนกับเจ็ด สองเก้าสองเนาะครับเนาะบน ล่างกับสองเจ็ดสองเก้าเนาะครับเนาะ เขียนไว้เนาะครับเนาะ อาจารย์ต้นเศรษฐี วันนี้เลขปูสี่ศูนย์ปูยังพันวงกลมเนาะครับเดี๋ยวมือนี้จะไป ตามปูสี่ศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมว่าปูขีวงกลมให้ตัวใดเนาะครับเนาะ แต่นี้ล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะหนึ่งกับสองเนาะครับเนาะวิ่งได้เลยหนึ่งกับสอง ปูก็ให้สองสามสองห้าสองเก้าเนาะครับเนาะปูสี่ศูนย์ จดไว้นะครับเด้อ เลขไหนมันมาตรงกันสำนักใดมาตรงกันก็เลย อันนี้เลขปู เลขปูสามแปดเนาะครับเนาะปูสามแปดให้มาตะตองวดผมนะครับเด้อ ให้มาตะตองวดวันที่สามเนาะครับเนาะ ปูให้มาตะวันที่สามเนาะครับเนาะ อันนี้ยังบ่เต็มสูตรนะครับเด้อเลขปูสามแปดเดี๋ยวเต็มสูตรปูก็มีเนาะครับเนาะ หนึ่งสามห้าห้าสามสามห้าเนาะครับเนาะ เลขติดปูมีหากับสามเนาะครับเนาะ เลขปูสามแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไปเร็วๆเนาะครับเนาะไปกันต่อมันหลายสำนัก มาในเลข เลขปูสำนักสงฆ์เนาะครับท่านผู้ชม เลขปูสำนักสงฆ์ ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ เก้าสามเนาะครับเนาะ ปูสำนักสงฆ์นะครับเด้อ อันนี้เลขน้ำทิพย์จากสาเจียวเนาะครับเนาะเลขน้ำทิพย์จากสาเจียว เลขติดก็มีเจ็ดสี่แปดเนาะครับเนาะเลขติดมีเจ็ดสี่แปด บนให้วิ่งเจ็ดล่างวิ่งแปดเนาะครับเนาะ เจ็ดสี่ให้เน้นอยู่เจ็ดสี่เนาะครับเนาะเจ็ดสี่แปดห้า เจ็ดห้าเนาะครับเนาะ แล้วก็แปดสี่ เนาะครับเนาะ ขั้นจดบ่ทันก็แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เลขปูน้องหลักนะครับท่านผู้ชมเลขปูน้องหลักเนาะ เลขปูน้องหลักงวดที่แล้วก็เขาเนาะครับเนาะ เลขติดบนปูนี่มีสามกับสี่เนาะครับเนาะ สามตัวก็มีสองสามแปดให้เน้นอยู่สองสามแปดเนาะครับเนาะ แล้วก็สองสี่แปด แล้วก็ สองคู่กับ สองตัวกับสามแปดสี่แปดเนาะครับเนาะ บาทนี้ล่างนี่ก็ แปดสอง เก้าสอง แปดห้าเก้าห้าเนาะครับท่านผู้ชม ปูให้เน้นอยู่ที่แปดสองนะครับเนาะ บาทนี้เลขล่างนี่เลขติดนี่มีแปดกับเก้า เนาะครับเนาะ เลขล่าง ล่างปูให้เน้นอยู่แปดสอง ปูน้องหลักเนาะครับเนาะ อันนี้เลขของพ่อดำเนาะครับเนาะเลขของพ่อดำ เลขคำนวณของพ่อดำเนาะครับเนาะ
ยายจันบ่เปิด
ที่มีศูนย์สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สามสองสามสองนี่ตรงกันครับ ปูสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ แล้วก็ สี่สองสี่เจ็ดห้าสองห้าเจ็ด หกสองหกเจ็ดเนาะครับเนาะ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด แปดสองแปดเจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมมีสิบเจ็ดคู่เนาะครับเนาะเลขของพ่อดำเนาะครับเนาะมีสิบเจ็ดคู่ เขียนท่านมาเนาะครับ เขียนมาท่านแคปหน้าจอครับ เลขพ่อดำนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี เขียนมาท่าน บัดนี้เลขปูเจ็ดสองนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆสามเจ็ดเนาะครับเนาะ เลขติดปูนี่มีสี่ห้าหกเนาะครับเนาะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองนาะครับเนาะ เป็นในทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ สองสี่สองห้าสองหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะครับเนาะ ปูเน้นให้สิบสี่กับสิบหกเนาะครับเนาะ บัดนี้ อันนี้ มันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเลขปูมันเป็นได้มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง สองสี่ หนึ่งสี่ หกสองหกหนึ่งเนาะครับเนาะ ปูให้เน้นสิบสี่เนาะครับเนาะสิบหกหกหนึ่งตัวปูให้เน้นเนาะครับเนาะ อันนี้ปูเจ็ดสองนะครับเด้อปูเจ็ดสองนะครับเนาะ บาดนี้ปูใช้ว่านเนาะครับเนาะปูใช้ว่าน เลขปูใช้ว่านบนปูให้สองเจ็ดเจ็ดสอง หาหนึ่งเนาะครับเนาะ บน ล่างปูก็ให้สามเก้าสี่เก้าหกเก้าศูนย์เก้าเนาะครับท่านผู้ชม ปูใช้ว่านเนาะครับเนาะ เลขล่างเก้าจุลักหน่วยมัด อันนี้เลขปูหล่มไส้เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูหล่มไส้ เลขปูหล่มไส้งวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะปูให้หาเก้ามันออกเก้าหา เลขติดปูก็มีหก มีหนึ่งมีเจ็ดเนาะครับเนาะปูให้วิ่งหกกับเก้า จับคู่ก็มี หนึ่งเก้าหกแปดเจ็ดเก้า สองห้าสองสี่หนึ่งห้าเนาะครับท่านผู้ชม ปูหล่มไส้นะครับเด้อ อันนี้เลขแม่ใบเลขแม่ใบฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเลขแม่ใบฝันแม่น ให้สิบห้าตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชมก็กลับไปน้ำแนวเนาะครับเนาะหาหนึ่ง แม่ใบเพิ่นมักสิบห้าตัวเดียวเนาะครับเนาะแม่ใบฝันแม่นเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูต้นโพใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปูต้นโพใหญ่ ปูว่าขั้น เลขขั้นบ่มีห้าเจ็ดแปดนี่บ่ต้องไปซื้อเนาะครับปูว่าบ่มีห้าเจ็ดแปดบ่ต้องไปซื้อ อันนี้เลขติดปูเนาะครับเนาะเลขติดปู มาเบิ่ง ปูจับคู่ให้เนาะครับท่านผู้ชม นี่ละห้าเจ็ดแปดครับบ่มี เลขซุมนี้แล้วบ่ต้องไปซื้อปูว่า นี่ละสิบห้าเนี่ยปูให้เน้นเลยสิบห้านี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองห้าสองเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่ห้าปูก็ให้เน้นตัวนี้ สี่ห้าสี่สี่เจ็ดก็เน้น สี่แปดก็เน้นเนาะครับท่านผู้ชมนี่ละเลขปูต้นโพใหญ่ ก็เข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วเนาะครับเนาะติดติดเลย แล้วเข้าตัวเน้นพร้อมเลขปูนี่แหละครับ ปูให้เน้นหาคู่ ให้เน้นสิบห้าสี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดสามแปดเนาะครับตัวเน้นของปูต้นโพใหญ่เนาะครับเนาะ บาดนี้เลขพ่อศักดิ์เนาะครับท่านผู้ชมเลขพ่อศักดิ์ งวดที่แล้วนี่ก็นี่ล่ะเลขติดเพิ่น เลขติดพ่อศักดิ์ ก็มีเก้า เฮ้ยโทษครับมีเจ็ดมีเก้ามีสามมีห้ามันมานำกันหมดเลยเนาะครับเนาะ บาดนี้งวดนี้ เลขติดเพิ่นก็มีหนึ่งสองเลขล่างเนาะครับนี่เลขล่าง แล้วก็มี ศูนย์ สองสี่หกเนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อศักดิ์จับคู่ให้แค่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งหกเนาะครับเนาะ สี่คู่เนาะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ในเลขพ่อศักดิ์เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะไปตาม พ่อศักดิ์ว่าเพิ่นสิ ไปวัดบ่เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เก้าห้าตัวเดียว อันนี้เลขพ่อทำน้อยเนาะครับท่านผู้ชม พ่อทำน้อยก็ให้เก้าศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ แล้วเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะนี่เลขพ่อทำน้อยเนาะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะพานเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูทุ่งฝน เลขปูทุ่งฝนก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เลขปูทุ่งฝนเดี๋ยวเลยเลขติดปูก็มีหนึ่งโอ้ยมีศูนย์มีหนึ่ง มีสามมีสี่เนาะครับเนาะ มีห้ามีเก้าเนาะครับเนาะ บนปูให้วิ่งหนึ่ง แล้วก็มีสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเก้าเนาะครับเนาะ ล่างปูให้วิ่งสาม ก็มีสามห้า สามหนึ่งเนาะครับเนาะปูให้เน้นที่ที่สามห้า
这边不是跟你老婆那个太长都跑去。
อันนี้เลขปูลึกลับเนาะครับท่านผู้ชม เลขปูลึกลับ ปูให้เน้น หนึ่งหกเนาะครับเนาะหนึ่งหก หนึ่งหก สามห้าสามแปดแปดแปดหกแปดเฮ้ยหก หกเจ็ดโอ้ อ่านเร็วอะไรก็อ่าน สามตัวก็มีสาม หกเจ็ดหนึ่งเก้าสามเนาะครับเนาะ สามตัว
ปิดบ่ได้
เลขติดปูก็มีสามห้าหกหนึ่งเนาะครับเนาะเลขติดปูก็เลย มาเบิ่งเลขล่างเนาะครับท่านผู้ชม เลขล่างก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปดเนาะครับเนาะ
เฮ็ดไปใส่สิขี้ยาวมันสิใส่
อันนี้ย่ายฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเลขย่ายฝันแม่นกะ ย่ายก็ให้ สี่ศูนย์นี่คือตัวเน้นเลยเนาะครับเนาะสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่ห้าเนาะครับตัวร่องกันไว้เนาะครับเนาะ เลขย่าย
เอาว่างหน่อย
อันนี้เลขกันปูดาราเนาะครับท่านผู้ชม สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะ อันนี้เลขพ่อศักดิ์เลขพ่อศักดิ์ ก็ให้ตัวเก่าเนาะครับเนาะไปถามสองเที่ยก็ให้ สี่หนึ่งคือเก่าเนาะครับสี่หนึ่งกับสิบหกหกหนึ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ ล่างนี่มาแล้วเนาะครับเนาะล่างนี่ให้เก้าสองสองเก้าเนาะครับเนาะ เลขล่างพ่อศักดิ์ อันนี้เลขปูสี่หกเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูสี่หก เลขปูสี่หกอ่ะ หก สี่หกเนาะครับเนาะแล้วเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ เลขปูสี่หกพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บาทนี้เลขปูสามแปดเนาะครับเนาะอันนี้เต็มสูตรแล้วเด้อครับบาทนี้ เต็มสูตรแล้วบาทนี้ ปูสามแปด หก สามเก้าหกสามเจ็ดหกสี่เก้าหกสี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม สามตัวบนเนาะครับเนาะ แล้วก็ ก็มีอีกก็คือหนึ่งห้าสามเนาะครับเนาะเลขบน บาดนี้จับคู่บนเนาะครับเนาะ สามเก้าสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะครับท่านผู้ชม บาดนี้ล่างนี่ก็ ห้าสามห้าหนึ่ง หกเจ็ดเนาะครับเนาะเลขล่างปูให้เน้นที่ห้าสามกับหกเจ็ดเนาะครับเนาะ บาดนี้เลขหลักสิบปูนี่ก็ สามสี่ห้า หลักหน่วยก็มีเจ็ดกับเก้าเนาะครับเนาะปูสามแปดนี่คือเต็มสูตรแล้วเนาะครับเนาะ ให้พิจารณาเบิ่ง อันนี้เลข เลขพ่อน้อยดาวเลี่ยงเนาะครับเนาะเลขพ่อน้อยดาวเลี่ยง บนเพิ่นให้วิ่งสาม แต่ว่าเลขกันโค้งสร้างเพิ่นบัดบ่มีสามเนาะครับท่านผู้ชม โค้งสร้างเพิ่นนั้นมีสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ ล่างเพิ่นให้วิ่งเก้า เมื่อจับคู่ให้ เก้าห้าแปดเก้าเนาะครับเนาะ เลขล่างเพิ่นให้วิ่งเก้ากับหก บาดนี้เลขปูธุดงค์เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูธุดงค์ บนนี่ก็ สองศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ สองศูนย์ห้าแล้วก็สอง ห้าหนึ่ง สองหกห้าเนาะครับเนาะ ล่างปูให้ ห้าสี่ เม็ดเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างห้าสี่เนาะครับเนาะ นี่ปูธุดงค์เนาะครับเนาะ บ่ไปได้ไปถามเทียถ้าเขาเขาพรรษาบ่ได้ไปเนาะครับเนาะ อันนี้เลขอัน อันนี้เลขแม่น้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเลขแม่น้อยฝันแม่น ก็ให้สามศูนย์เจ็ด สามเจ็ดสี่เนาะครับเนาะ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่เนาะครับเนาะอันนี้เลขยายน้อยฝันแม่นนะครับเด้อ งวดที่แล้วเลขเพิ่นกับเขาเนาะครับเนาะ อันนี้เลขน้องรีไวเนาะครับท่านผู้ชม เจ็ดแปดเก้าแปดเนาะครับเนาะ อันนี้เลขคู่บาบันโนนเนาะครับเนาะ เลขติดก็มีห้ามีสามมีศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้าสาม สามศูนย์ห้าศูนย์เนาะครับเนาะ หลักสิบก็มีสามมีเก้า หลักหน่วยก็มีศูนย์มีสามเนาะครับเนาะคู่บาบันโนนเนาะครับเด้อ เนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อ วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่เนาะครับโชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ จะเจ็บจะไข้จะจนร่ำรวยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม